ตรงนี้มุบตะดะก็เป็นมุฎอฟอีกเช่นเดียวกันนะบัยตุลมุดารริซีบัยตุตรงนี้คือเป็นมุบตะดะ มันเป็นมุบตะดะนะครับเห็นไหมครับอ่านี่คือ มัรฟูอะนะครับ มุดารริซีตรงตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่มุบตะดะนะครับอ่ามุบตะดะนี่มันต้องมัรฟูอะนะครับนี่คือมัจรูรไม่ใช่นะครับอ่า นี่คือมุบตะดะนี่คือตัวนี้ตัวเดียวนะครับอ่ามุบตะดะวะฮุวะ ใส่เครื่องหมายบวกไปด้วยกันนะครับวะฮุวะมุฎอฟ วะฮุวะมุฎอฟ อ่าแล้วก็มันก็ยังเป็น มุฎอฟอีกด้วย อืมสิ่งที่ว่าถูกเป็นเจ้าของสิ่งที่ถูกครอบครอง บัยตุลบ้านบ้านของใคร บัยตุลมุดารริซีบ้านของครู อ่านะครับก็คือมุฎอฟุนอิลัยฮิเราเจอแล้วมุบตะดะแล้วก็มุบตะดะเนี่ยมันเป็นเป็นมุฎอฟด้วยทีนี้สิ่งที่เราต้องหาเนี่ยก็คือคอบัรนั่นเองนะครับอ่านี่เราเจอแล้วบายดุนคำนี้ เราก็เคยเจอมาแล้วนะครับในแบบฝึกหัดก่อนๆบายดุนแปลว่า ไกลอ่านี่คือคอบัรครับวาตรงนี้แปลว่าและนะครับ ฮาร์ฟุอัตฟินนะครับเป็นคำสันธานคำเชื่อมว่าและ วะบัยตุตาจิรีบ้านของ พ่อค้า อ่านะครับ นี่คือบ้านของครูเนี่ยอยู่ไกลบ้านของพ่อค้าเนี่ยไกลอ่านะครับ นี่คือมุบตะดะ วะฮุวะมุฎอฟแล้วก็ตาจิรีตรงนี้เป็น มุฎอฟุนอิลัย นี่คือมุบตะดะนะครับแล้วก็มันเป็นมุฎอฟคือสิ่งที่ถูกเป็นเจ้าของนะครับผู้ที่เป็นเจ้าของอืมเห็นไหมครับมุฎอฟเนี่ยจะไม่มีอลิฟลาม จะไม่มีตันวีนเห็นไหมครับมีเป็นเป็นสระเดี่ยว ส่วนมุฎอฟุนอิลัยเนี่ยสามารถมีอลิฟลามได้นะครับสามารถมีตันวีนได้แต่มันจะต้องมัจรูรเสมอ อ่ากอรีบุนนะครับตรงนี้เป็น คอบัรอ่านะครับ
พี่น้องท่านใดสนใจสั่งซื้อหนังสือภาษาอาหรับมาดีนะห์ราคาเล่มละ สองร้อย บาท สามารถติดต่อทางเพจภาษาอาหรับหนังสือมาดีนะห์ได้เลยครับ